สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยมาถ่าย คลิปเต็มให้ดูนะคะใน สวนน้อยๆนะคะ <laughs> สวนน้อยๆที่พี่อ้อยทำเนาะ ก็ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือฟักทองนะคะ ฟักทองกำลังติดลูกนะคะ แตงโมไม่ได้ทานเลยนะคะ แตงโม เป็น แมลงวันสีทองนะคะ แมลงวันทองเจาะนะคะ ตรงนั้นจะเป็นฟัก ตรงนี้จะเป็นแตงกวานะคะ ที่อยู่ในกล่องน้ำนะคะ อันนั้นก็น่าจะเป็นฟักนะคะ แล้วก็เป็นมะระ พี่อ้อยเสียดายมากๆเลย เสียดายแตงโมนะคะ แตงโมติดเยอะมาก เดี๋ยวพอพวกนี้ ตัวที่เลื้อยๆอยู่นี่นะคะ ติดลูกหมดแล้วเนาะ ติดลูกหมดแล้วพี่อ้อยก็ จะเก็บออกนะคะ เก็บออกก็จะเหลือต้นไม้หลักๆนะคะ คือตรงกลางที่เห็นนี่คือทุเรียนนะคะ ทุเรียน แล้วก็ฝรั่ง มองเห็นฝรั่งไหมคะ พี่อ้อยเดินให้ดู อยู่ ในดงแตงไทยกับแตงโมนะคะ ฝรั่ง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ฝรั่ง ฝรั่ง แล้วก็จะมีขนุน พี่อ้อยต้องเปิดผ้านะคะ ผ้าที่เราคลุมดินไว้นะคะ เปิดเพื่อ มาปลูก ต้นพืชหลักนะ ไม้ผลไม้นะคะ อันนี้เป็นเงาะนะคะ อันนี้เป็นเงาะเนาะ แล้วก็เห็นไกลๆนู้น แต่ไกลมากไหม คือทั้งแตงไทยแตงโมนะคะ ดอกเยอะมาก เดี๋ยวพี่อ้อยต้องไว้เริ่มใหม่ อันนี้นะคะ ขนุนนะคะ ขนุนทองประเสริฐนะคะ พวกหนูๆก็ ขึ้นไปเกาะเขา เขาต้นนิดเดียว นะคะ พวกนี้จะเป็นต้นไม้หลักนะคะ ที่ปลูกให้เนาะ แล้วก็จะมี มะพร้าว อยู่ตรงนั้นนะคะ ส่วนข้าวโพดที่เห็นนะคะ ข้าวโพดที่เห็น ก็เดี๋ยวถ้าเราเก็บแล้วนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าพี่อ้อยจะได้ปลูกอีกรุ่นหรือเปล่านะคะ ปลูกแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ปลูกทานเนาะ ทำทานเองเนาะ แค่นี้เราก็ชื่นใจแล้วนะคะ ไม่ได้หวังจะทำขายเนาะ ขอให้ได้ผลเราก็พอใจแล้วนะคะ ความสุขเล็กๆนะคะ ความสุขเล็กๆที่เราหาได้ด้วยตัวเราเองนะคะ ไม่มีใครทำให้เรานะคะ สิ่งที่เราหวังไว้คาดหวังไว้มันก็ผิดหวัง หมดนะคะ ก็ ที่เหลือก็ต้องสานต่อด้วยตัวเองนะคะ ทำด้วยตัวเอง แล้วก็มี ลูกหลานช่วยกันนะคะ กับพี่สาว จะเห็นว่าตรงนี้รกหน่อยนะคะ เนื่องด้วย ตอนแรกพี่อ้อยลง แตงโม แล้วก็ถัดไปนู่นก็ไปลงเป็น แตงไทยนะคะ ก็ใจก็คิดว่าแตงโมเขาก็จะไปของเขา แตงไทยเขาไปของเขา แล้วสุดท้าย แตงไทยไม่ขึ้น พอแตงไทยไม่ขึ้นปุ๊บ พี่อ้อยก็เอาละสิ แตงไทยไม่ขึ้นทำไงวะ ที่ก็ยังเหลืออยู่เนาะ เหลืออยู่ <laughs> พี่อ้อยก็เลย เอาฟักทองลงแล้วกัน นะคะ ผลสุดท้ายนะคะ ผลสุดท้ายเราได้ฟักทองนะคะ ฟักทองติดลูกเยอะมากเลยนะคะ อันนี้แตงโมนะคะ พี่อ้อยไม่แน่ใจว่าลูกนี้จะรอดไหม ก็เสี่ยงนะคะ เสี่ยงอยู่นะ เสี่ยงอยู่ แต่แตงไทยอ่ะ เหมือนกับเขาติดลูกเยอะ แต่เขาไม่เป็นผลนะคะ พอติดลูกแล้วอ่ะ พี่อ้อยถ่ายคลิปไปตอนนั้นเห็นไหมคะ เนี่ยเขาจะประมาณเนี้ย เขาก็จะเหมือนกับเขาไม่ สม ผลไม่สมบูรณ์หรืออะไรประมาณนั้นเนาะ แต่เขาสวยนะคะ ลูกเขาสวย เนี่ย ลูกเขาสวยมากๆ แต่ทำไมถึง ไม่รอดมาให้เรา ได้ทานมั่งเลย <laughs> ลูกก่อนๆ ก็ทิ้งไปเนาะ เสียแล้วก็ทิ้งไป ประมาณนี้เลย สวนโดยรวมของพี่อ้อยนะคะ แล้วอีกหน่อยถ้าเอาออกหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือต้นไม้หลักนะคะ ที่จะคงอยู่เนาะ ส่วน ตรงข้าวโพด แล้วก็ทางด้านหลังนั้นนะคะ ก็จะมาเป็นบ้านนะคะ ก็จะปลูกบ้าน แต่คลิปจะยาวพี่อ้อย พอแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะ ก็ถ่ายสวนโดยรวมให้น้องๆได้ดูนะคะ แล้วตอนนี้ที่ลงอีกทีหนึ่งตรงนั้นก็เริ่มลงแตงกวามินินะคะ แล้วก็จะมีที่อยู่ข้างหลังนี้อีก ก็จะปลูกมะละกอ มะเขือ มะกรูด มะนาวนะคะ แล้วก็มะม่วง ใบเตย พริก ตะไคร้ โหระพา กะเพรา ประมาณนี้เลยนะคะ ปลูกทุกอย่างที่ทาน ทานทุกอย่างที่ปลูก ยังมีข้างหลังที่ข้างหลังอีกนะคะ แต่ว่าพี่อ้อยยังไม่ได้ลงไปทำอะไรเนาะ ส่วนคะน้าก็จะอยู่ริมนู้น ประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ